เราต้องการทำโรงพยาบาลฟันนะฮะณวันนั้นเนี่ยยังไม่มีโรงพยาบาลฟันเอกชนในประเทศไทยเลย
อืม
ต่างชาติเนี่ยเขา recognize นะฮะว่าการแพทย์ของเราเนี่ยจริงเขา recognize ว่ามีความเจริญและก็มีความสามารถในการให้การรักษาเนี่ย
ครับ
เทียบเท่ากับประเทศเขาเลยนะฮะ
ครับ หุ้นโรงพยาบาลที่ใครหลายคนควรมีติดพอร์ตไว้ จากความก้าวหน้าทางการแพทย์อย่างก้าวกระโดด จึงทำให้ธุรกิจโรงพยาบาลมีผลการดำเนินงานค่อนข้างโดดเด่น วันนี้ ASL Money Trip จะพาทุกคนมารู้จักกับโรงพยาบาลทันตกรรมแบบครบวงจร นั่นคือบริษัท D หรือว่า Dental Corporation จำกัดมหาชนครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากทันตแพทย์พรศักดิ์ตันตปกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Dental Corporation จำกัดมหาชน จะมาแชร์ข้อมูลดีๆในรายการ ASL Money Tip ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอพรศักดิ์นะครับ คุณหมอพรศักดิ์ตันตปกุลนะครับ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Dental Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ถ้าพูดถึงบริษัท Dental เนี่ยหลายคนคงจะนึกถึงบริการทางด้านของทันตกรรมนะครับ ทีนี้อยากให้คุณหมอขยายความนิดนึงว่าปัจจุบันนะครับเรามีบริการอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปของบริษัท Dental เนี่ยมาจากไหนยังไงบ้างครับ
บริษัท Dental Corporation จำกัดมหาชนนะฮะเรา define ว่าเราเป็นบริษัทให้บริการธุรกิจทันตกรรมแบบครบวงจร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตั้งแต่บริษัทต้นน้ำนะครับคือบริษัท
ครับ
trading นะครับที่ทำหน้าที่ในการนำเข้าวัสดุและอุปกรณ์ทันตกรรม
ครับ
นะฮะเพื่อมา support ตัว ศูนย์ทันตกรรมและโรงพยาบาลของเราแล้วก็จำหน่ายให้ทันตแพทย์ทั่วไปแล้วก็ราชการด้วยนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีโรงพยาบาลทันตกรรมและศูนย์ทันตกรรมนะครับเพื่อให้บริการเกี่ยวกับทันตกรรมนะครับ
ครับ ครับ
หลักๆของเราจะเป็นการให้บริการ Medical tourism นะครับซึ่งให้ generate income ให้เราได้ประมาณ 65% ของรายได้ของเรา
ครับ
เราก็คิดว่าทำยังไงเนี่ยให้เราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะฮะหนึ่งในแผนณตอนนั้นเนี่ยก็คือในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะเพื่อระดมทุน
ครับ ครับ
นะฮะถามว่าเราระดมทุนทำไมนะฮะระดมทุนเพื่อทำที่คุณบุ้งนั่งอยู่นะฮะเราต้องการทำโรงพยาบาลฟันนะฮะณวันนั้นเนี่ยยังไม่มีโรงพยาบาลฟันเอกชนในประเทศไทยเลย
อืมครับ
นะฮะเราก็ระดมทุนมาได้นะครับแล้วก็ทำเปิดโรงพยาบาล
ครับ
ฟัน
ครับ
DIDH ที่สุขุมวิทซอย2 นะครับคือที่ตรงนี้นะครับการให้บริการหลักๆของเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เป็นรากฟันเทียมเนาะอย่างที่บอก2 เดือนที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งรับรางวัลจาก Straumann รากฟันเทียม Straumann ซึ่งเป็นรากฟันเทียมก็เคลมเลยว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะเป็นรากฟันเทียมที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ให้รางวัลเราในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้รากฟันเทียมของเขาที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นะฮะจริงๆเราใช้มา 20 ปีแล้วเราได้รับรางวัลเนี่ย ทุกปีตัวนี้
ครับ
generate income หลักๆให้เราเลย
อืม
นะฮะรากฟันเทียมแล้วก็ตัวจุดเก่งของเราอีกตัว cosmetic นะฮะอย่างตัวที่ คนทั่วไปจะเรียกว่าทำฟันขาวนะแต่คุณหมอของอย่างเราเรียกว่าทำ
อ๋อครับครับ
วีเนียเซรามิกวีเนียนะฮะ
วีเนีย ครับ
พวกดาราก็จะบอกว่าทำฟันขาวแบบดารานะฮะก็จะแปะเซรามิกวีเนียเข้าไปทั้งฟันบนฟันล่างแล้วก็ยิ้มสวยเลยนะฮะภายใน
ครับ
7-10 วัน
ครับ
นั่นคือตัว cosmetic นะฮะแต่แน่นอนตัวฟังก์ชัน ธรรมดาเราก็ทำนะฮะตัวทำครอบฟันตัวฟันปลอมตัวรักษาโรคเหงือกเราทำทุกอย่างนะฮะ
ก็คือมีทุกอย่างรวมหมดครับ
แต่ตัวผมว่ารายได้ครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยมาจากรากฟันเทียมตัว cosmetic
ครับ
นะฮะซึ่งมันยั่งยืนนะฮะตัวนี้จะหาคนที่มาแข่งขันกับเราเนี่ยค่อนข้างยากละ
ครับ
นะครับ
ครับเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงในเรื่องของglobal medical tourism นะครับอยากให้คุณหมอขยายความตรงนี้นิดนึงครับว่า ในความหมายหลักๆของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับ ผมว่าเป็นข้อโชคดีของประเทศเราเนาะ
ครับ
ต้องบอกว่าการแพทย์ของเราเนี่ยเจริญมากนะครับแล้วต้องบอกว่าคนเก่งๆของเราเนาะก็ไปเรียนหมอเรียนทันตแพทย์เรียนอะไรพวกนี้นะฮะทำให้
อืมครับ
ต่างชาติเนี่ยเขา recognize นะฮะว่าการแพทย์ของเราเนี่ยจริงเขา recognize ว่ามีความเจริญและก็มีความสามารถในการให้การรักษาเนี่ย
ครับ
เทียบเท่ากับประเทศเขาเลยนะฮะนี่คือความโชคดีของประเทศเรา
ครับ ครับ
ซึ่ง ก็รัฐบาลก็เห็นตัวนี้มานานแล้วเนาะมีการพูดถึง medical tourism นะฮะแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ medical tourism ก็คือ dental tourism นะครับจริงๆหลักๆคือเขาเชื่อว่านะฮะว่าเขาได้รับการรักษาที่ดีเท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
นะฮะแต่โชคดีคือราคา
อ่า
นะฮะในราคาที่ถ้าเราเทียบกับอเมริกายุโรปหรือนิวออสเตรเลียเนี่ยผมว่าเราถูกกว่าประมาณ
ครับ
40%
อืม
นะฮะณตอนนี้ครับ
ครับก็คือในบริการที่เท่าเทียมกันหรืออาจจะดีกว่าด้วยเบาๆแต่ว่าราคา
ครับ
ถูกกว่าพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับผม นั่นเป็นส่วนหนึ่งฮะอีกส่วนหนึ่งของ dental tourism จริงๆก็คือส่วนเพื่อนบ้านเรา
ครับ
นะฮะต้องยอมรับว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาตรฐานการให้บริการ medical หรือ dental เนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
ยังต่ำกว่าเรานะฮะเพราะฉะนั้นคนที่สามารถ
ใช่ครับครับ
afford ได้นะฮะ อย่างเมียนมาหรือว่าคัมพูเดียหรือว่าตัวลาวเนี่ยนะฮะแม้แต่โรงพยาบาลใหญ่ๆเนาะเขาก็ยังเดินทางมารับการรักษา
ครับ ครับ มารักษาที่เราอืมครับ
ดูแลสุขภาพอะไรหรือว่าทุกอย่างที่นี่
ครับ
dental ก็เหมือนกันนะฮะเรามีคนไข้จากเพื่อนบ้านของเรานะฮะส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มาเพราะว่าเราถูกกว่า
อืม ครับ
นะฮะเราแพงกว่าอีกแต่เขาเชื่อว่า เขาต้องการการรักษาที่ดีกว่านะฮะก็เดินทางมาที่นี่
อืม ก็อาจจะเป็นในเรื่องของราคาที่สูงกว่า
นะฮะ
ประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าในการรักษาที่ค่อนข้างจะเป็น
ใช่ นะฮะ
international มากกว่า
แน่นอนฮะคนเพื่อนบ้านที่เขาสามารถ
อ่าครับ
ต้องการการรักษาที่คิดว่าเทียบเท่ากับทางด้าน ต่างประเทศได้ก็เดินทางมารับบริการเหมือนกันครับ
ต่างประเทศอ่าครับ ครับ โอเคครับอยากให้คุณหมอขยายความในเรื่องของจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของทาง Dental นิดนึงครับ
ต้องบอกว่าเนื่องจากตัวผมเนี่ย ศึกษาจากต่างประเทศมาด้วยกลับมาแล้วเนี่ยเรามองเห็น โอกาส
ครับ
นะฮะณตอนนั้นนะฮะแล้วเราก็เป็น
ครับ
คลินิกแรกๆนะฮะที่เข้าไปทำ
ครับ
Dental tourism นะฮะแล้วเราทำแล้วมันเกิดความสำเร็จเร็วมากนะฮะภายในปีแรกเนี่ยทำให้เราขยายกิจการเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าคุณบุ้งกลัวการทำฟัน นะฮะ
เล็ก
นะฮะลูกกลัวการทำฟันมาที่นี่ได้เลยนะฮะเรามีใช้ตั้งแต่
ๆครับ อืม
การใช้ยาคลายความเครียดนะฮะ
อืมครับ
การดมยาสลบแบบเบื้องต้นนะฮะหรือการดมยาสลบให้ดีไปเลยนะทำในห้อง
ครับ
OR ไปเลยนะฮะ
อืม
นะฮะหลักๆเราใช้สำหรับเคสใหญ่ๆอย่างเคสรากฟันเทียม นะฮะคนที่ต้อง โดนถอนฟันไปเยอะๆต้องการรากฟันเทียม 4-5 ซี่นะฮะ มีความกลัวไม่ต้องการที่จะทำตัวเนี้ยในคลินิกทั่วๆไป
ครับ
ตัวนี้คือกลุ่มเป้าหมายที่คนไข้หลักของโรงพยาบาลที่สามารถ add up service ขึ้นมาจากศูนย์ทันตกรรมให้ได้นะครับ
อืมครับ
ตัวนี้คือความแตกต่างนะฮะที่ทำไมเราต้องทำโรงพยาบาลฟัน
ครับ
นะครับโรงพยาบาลฟันคืออะไรโรงพยาบาลฟันคือการที่คุณต้องมี IPD
ครับ
Inpatient Department นะฮะ Outpatient Department คือห้องทำฟันปกติ Inpatient Department ก็คือการที่มีห้องผ่าตัดนะฮะผ่าตัดแบบสมบูรณ์แบบแบบโรงพยาบาลจริงๆนะฮะมีห้องนอน
ครับ ครับ
ของคนไข้นะฮะซึ่งหลังจากการผ่าตัดแล้วสามารถที่จะ
ครับ
admit คนไข้ได้
อืมครับ
ตัวนี้เป็นตัว add service ขึ้นมานะฮะ ที่คนอื่นทำไม่ได้นะฮะที่ศูนย์ทันตกรรมทั่วไปหรือที่อื่นทำไม่ได้นะฮะ
ครับ พูดถึงในเรื่องของความผันผวนในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็มีการนำเข้าสินค้าใช่ไหมครับมีผลยังไงบ้างครับกับการนำเข้าสินค้าแล้วก็ในเรื่องของ service ครับ
โอเค อย่างที่บอกไปเนาะบริษัทเราแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะส่วนที่เป็น
ครับ
trading ซึ่งตัวนี้ generate income ให้เราประมาณ 30% ของกลุ่มนะฮะแล้วกระทบส่วนไหนส่วนที่เป็น
ครับ
30% ของรายได้ซึ่งเป็นส่วนของ
ครับ
trading นะฮะแต่ว่ากระทบไม่ได้มากนะฮะเพราะว่า
อ่าครับ อืม
ในโปรเจกต์ใหญ่ๆนะฮะซึ่งเราเน้นที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆขายอุปกรณ์ที่มันมีมูลค่าสูงๆเนี่ยเราขาย
ครับ
at cost บวก plus margin อยู่ละ
ครับ
นะฮะเราได้รับออเดอร์ปุ๊บเนี่ยเราก็ล็อกค่าเงินนะฮะซื้อ
อืมครับ
forward ทั้งหมดนะฮะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องขายเท่าไหร่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีผลเราผลกระทบมีแต่เราสามารถ manage ได้
ครับก็ในช่วงก่อนหน้าที่ค่าเงินบาทแข็งๆเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะได้เปรียบในเรื่องของการนำเข้ามาพอสมควรถูกไหมครับอืม
ครับ ครับ แน่นอนฮะช่วงนำเข้ามาเราก็ได้เปรียบนะครับ
อืมครับ
ส่วนที่เป็นส่วน dental service นะฮะตัวนี้ generate income 70%
ครับ
นะฮะการที่บาทอ่อนเนี่ยมัน favor นะฮะส่วนที่เป็นส่วนของ
อืมครับ
dental
นำเข้าครับอืมอืม
service ของเรานะฮะเพราะลูกค้าเนี่ย หรือคนไข้ที่มาจ่ายเราเนี่ยเขาใช้เงินน้อยกว่า
ครับ ทีนี้หลายคนคงจะทราบนะครับในเรื่องของแผนการดำเนินงานนะครับแผนการดำเนินธุรกิจนะครับแล้วก็เป้าหมายรายได้นะครับในปีนี้แล้วก็อาจจะเป็นสักครึ่งปีหรือว่าปีหน้าก็ได้ครับ
ครับ ทุกๆปีนะเราทำแผนธุรกิจไว้นะครับ ปกติโดยออร์แกนิกจริงๆเนี่ยเราต้องการเติบโตประมาณ
ครับ
15-20% นะฮะของรายได้และก็ของกำไร
อืมครับ ครับ
จากปีก่อนหน้านี้นะครับก็แต่ละปีก็ นอกจากการเติบโตแบบออร์แกนิกจริงๆเนี่ยเราก็จะหา S curve ตัวใหม่ๆนะครับซึ่งก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะฮะเพื่อ
ครับ
support ตัวรายได้ที่เรามีอยู่แล้วครับ
ครับ
โดยในปีนี้นะฮะเรา
ครับ
ใช้งบลงทุนไปทั้งหมด15ล้านนะครับส่วน10ล้านเนี่ยเราใช้ไปในส่วนของการ
ครับ
ซื้ออุปกรณ์นะฮะที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นนะฮะอย่างเช่น
ครับ ครับ
CT scan นะฮะมาลงตามสาขา
ครับ
นะครับเพื่อทำให้เรา up to date ในเทคโนโลยีทันตกรรมนะฮะอีก5ล้านบาทเนี่ยเราใช้ในการที่จะปรับปรุงหน้าร้านสาขา
ครับ อืมครับ
นะฮะของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้หลังจากเราลงทุนไปเนี่ยจะเห็นว่ารายได้ของเราเนี่ยของปีนี้นะฮะโตในส่วนที่เป็นคลินิก
ครับ
ที่กระจายอยู่13แห่งนะฮะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ
20% นะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะฮะผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้อง
อืมครับ ครับ
keep ในสาขาของเราเนี่ยให้ดู fresh อยู่ตลอดเวลานะฮะเพื่อลูกค้าจะได้เข้ามาใช้บริการ
ครับ ก็คือ อัปเดตอุปกรณ์นะครับเอาอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาแล้วก็ทำให้หน้าตาหน้าร้านดูสวยงามสะอาดสะอ้าน
ครับ ครับผม ครับ ดีขึ้นแล้วก็พร้อมจะให้บริการอยู่เสมอ
ครับ
นะครับส่วนปีหน้าเงี้ยเราวางแผนที่ใช้งบลงทุนประมาณ20 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ปีหน้าคงจะเน้นไปที่การขยายการให้บริการ คือเพิ่มสาขาละนะเพิ่มสาขาตรงนี้เพิ่มสาขานะครับเราวางไว้ในประมาณ4สาขานะฮะก็คือแต่ละไตรมาส
ก็คือลงทุนเพิ่มใส่สาขาเข้าไปครับ ครับ ครับ
นะฮะถ้าทำเร็วทำทันเนี่ยเราคงทำตั้งแต่ 3ไตรมาสแรก
ครับ ครับ
นะครับก็แต่ละสาขาที่เราลงทุนเนี่ยใช้งบประมาณประมาณ 5-6 ล้านบาท
อืม
นะครับ
ครับครับ
ครับ
จริงๆอยากทราบว่าอีกสี่สาขาเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างแต่ไม่แน่ใจว่าบอกได้หรือเปล่า
จริงๆเราบอกไปแล้วเนาะว่าเราเก่งด้าน dental tourism นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องเกาะเทรนด์นี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรามองไว้ที่ dental tourism 100% เลยของเราเนี่ยคือภูเก็ตนะฮะสาขาภูเก็ตเนี่ยใช้ว่า
ครับ อืมครับ
99% เลยแล้วกันนะฮะแล้วเราคิดว่าเราสามารถขยายสาขาที่2ที่นั่นได้นะครับแล้วก็อีก3สาขาเนี่ยดูไว้ในกรุงเทพนะฮะก็เป็นสาขาที่อยู่ใจกลางเมืองซึ่งจะให้บริการเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ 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 อืมครับครับ
นะครับมากขึ้นครับ
โอเคครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของแผน ในเรื่องของปีหน้านะครับแล้วก็เป้าหมายรายได้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วโอเคนักลงทุนหลายท่านก็คงจะทราบพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับผมก็อยากจะให้คุณหมอครับฝากอะไรถึงนักลงทุนที่สนใจนะครับที่กำลังจะลงทุนในหุ้นดีครับ
ต้องบอกงี้บริษัทดีของเรานะฮะ
ครับ
ผมกับผู้บริหารเนี่ย เน้นไปทางการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงนะฮะแล้วก็ Equity เราเนี่ยเพิ่มทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่ concern นะฮะ อยากจะบอกนักลงทุนจริงๆก็คืออย่างที่บอกเราคิดว่าเราบริหารจัดการ บริษัทในช่วง วิกฤตได้ค่อนข้างดีนะแล้วเราไปดูเนี่ยเราออกวิกฤตตั้งแต่มกราปีที่ผ่านมาเลยนะฮะไม่ใช่ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นผมว่าน่าเป็นจุดเด่นของบริษัทนะฮะหนึ่งคือมั่นคงนะฮะแล้วก็ฐานะการเงินดีนะฮะเราขยายกิจการไปเรื่อยๆนะฮะปีหนึ่ง15ถึง
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
20% นะฮะเพื่อให้การเกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรที่ทำเพื่อให้เกิดการ ก้าวกระโดดและมีความเสี่ยงมากขึ้นนะฮะนั่น
อืม ก็คือเรา ค่อยๆโต growth แบบมั่นคงก็ค่อนข้างชัดเจนครับนักลงทุนที่สนใจนะครับอยากจะลงทุนในหุ้นดี
เราค่อยโต ครับ
นะครับก็สามารถลงทุนได้นะครับแล้วก็ฟังแล้วก็คงจะค่อนข้างมั่นใจ
ครับ ครับ
นะครับว่าบริษัท Dental เนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงนะครับแล้วก็โตแบบก้าวไม่ก้าวกระโดดด้วยนะครับโตแบบค่อยๆโตโตแบบมีศักยภาพ
ครับ ครับ สิ่งที่
ครับ
บอกได้อีกอย่างคือจริงๆธุรกิจเราเนี่ย เป็นนี้นะฮะเป็นความจำเป็นเนาะ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะฮะเพราะว่าเป็นการให้บริการนะฮะทางการแพทย์เป็นการให้บริการทางทันตกรรม
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะถ้าคุณปวดฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะฮะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าบริษัทเรามีจุดเด่นและจุดแข็งอยู่
แน่นอน <laughs> ครับ แน่นอนครับ ครับ ครับ
นะครับครับ
โอเคครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอพรศักดิ์ตันตปกุลนะครับที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็มาให้แนวคิดนะครับกับเรานะครับในเรื่องของนะครับการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของบริษัท Dental Corporation จำกัดมหาชนนะครับเหมือนเดิมครับใครที่สนใจนะครับอยากจะลงทุนในหุ้น Dental นะครับหรือหุ้น D นะครับก็สามารถมาเปิดบัญชีกับเราได้นะครับที่บริษัท ASL นะครับแล้วก็เรามีโปรโมชั่นนะครับดีๆให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับที่มาเป็น guest กับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ครั้งหน้าเหมือนเดิมนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับบริษัทไหนยังไงติดตามให้ดีครับ